สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูพิมพ์ทองอีกแล้วนะคะ ค่ะ อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี สุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมนะคะ โดยใน อี พี นี้นะคะเราก็จะศึกษาการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลม พร้อมนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลม และนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ค่ะ ในทางคณิตศาสตร์นะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติที่มีผิวโค้งเรียบนะคะ และจุดทุกจุดบนผิวโค้ง อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะเท่ากันนะคะ เราจะเรียกว่าทรงกลมค่ะ โดยจุดคงที่นั้นนะคะ เราจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางของทรงกลมค่ะ ก็คือจุดตรงนี้นะคะ จุดสีดำๆนี้ค่ะ และระยะที่เท่ากันนั้นเราจะเรียกว่ารัศมีของทรงกลมค่ะ ก็คือจุดทุกจุดบนวงกลมนะคะ จะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางที่เท่ากันนั่นเองค่ะ ค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบถึงสูตรการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลมไปแล้วนะคะ ค่ะ ปริมาตรของทรงกลมนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสามนะคะ เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลม และพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ เท่ากับ สี่ พาย r ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมเช่นกันค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำความรู้เรื่องการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหากันนะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ทรงกลมไม้ลูกหนึ่งแนบในกรวยพลาสติก โดยที่ผิวของทรงกลมสัมผัสกับฐาน และผิวข้างของกรวยได้พอดี ถ้ากำหนดความยาวของส่วนต่างๆของทรงกลมและกรวยดังรูปนะคะ โดยให้หน่วยเป็นเซนติเมตร จงหา หนึ่ง อัตราส่วนของพื้นที่ผิวของทรงกลมต่อพื้นที่ผิวของกรวย และ สอง อัตราส่วนของปริมาตรของทรงกลมต่อปริมาตรของกรวยนะคะ ค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใช้ความรู้เรื่องการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ วิธีทำนะคะ จากสูตรนะคะ พื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ สี่ พาย r ยกกำลังสอง เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมนะคะ จากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าทรงกลมนะคะ มีรัศมีเท่ากับ a เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้พื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ เท่ากับ สี่ พาย a ยกกำลังสอง ตารางเซนติเมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่ผิวของ กรวยกันต่อนะคะ โดยจากสูตรพื้นที่ผิวของกรวยเนี่ยมีค่าเท่ากับ พาย อาร์ แอล บวกด้วย พาย r ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ อ่าเมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยนะคะ และ L แทนส่วนสูงเอียงของกรวย จากรูปเนี่ยเขาไม่ได้ให้รัศมีของกรวยมานะคะ แต่เขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางของกรวยมา ก็คือมีค่าเท่ากับ สองรูทสาม เอ นะคะ ค่ะ แต่เรามีความรู้อยู่แล้วก็คือ รัศมีเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ดังนั้น รัศมีของกรวยเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สองรูทสาม เอ ส่วน สอง นั่นเองค่ะ เราก็จะได้พื้นที่ผิวของกรวยนะคะ เท่ากับ พายคูณด้วย r r ก็คือ สองรูทสาม เอ ส่วน สอง อย่างที่ครูกล่าวไปข้างต้นนะคะ และคูณด้วยส่วนสูงเอียงนะคะ ก็คือ สองรูทสาม เอ ค่ะ บวกด้วย พาย r ยกกำลังสองค่ะ ก็คือ พายคูณด้วย สองรูทสาม เอ ส่วน สอง ยกกำลังสองนะคะ ค่ะ อ่า ดังนั้นเราก็จะได้ หก พาย a ยกกำลังสองนะคะ บวกด้วย สาม พาย a ยกกำลังสองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า พาย a ยกกำลังสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนต่อพื้นที่ผิวของทรงกลมต่อพื้นที่ผิวของกรวยนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ พาย a กำลังสอง ต่อ เก้า พาย a กำลังสอง หรือมีค่าเท่ากับ สี่ ต่อ เก้า นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้อสองกันต่อนะคะ โดยข้อสองเนี่ยเขาถามหาอัตราส่วนของปริมาตรของทรงกลมต่อปริมาตรของกรวยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ความรู้เรื่องการหาปริมาตรของทรงกลมนะคะ ค่ะ จากสูตรปริมาตรของทรงกลมนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสามนะคะ เราก็จะได้ปริมาตรของทรงกลมมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย a a ยกกำลังสามนะคะ จากนั้นเราจะมาหาปริมาตรของกรวยต่อค่ะ โดยสูตรการหาปริมาตรของกรวยนะคะ เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ เมื่อ h แทนความสูงของกรวยนะคะ ซึ่งจากรูปเนี่ยเราเขาก็ให้ความสูงของกรวยมาเป็น สาม เอ นะคะ เราก็จะได้ปริมาตรของกรวยนะคะ เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสาม พายคูณด้วย r r คือ สองรูทสาม เอ ส่วน สอง ยกกำลังสองนะคะ และคูณด้วย h ก็คือ สาม เอ นะคะ ค่ะ เมื่อเราคำนวณให้อยู่ในรูปสำเร็จหรือรูปอย่างง่ายนะคะ แล้วก็ได้เท่ากับ สาม พาย a ยกกำลังสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนของปริมาตรของทรงกลมนะคะ ต่อปริมาตรของกรวยก็มีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย a กำลังสาม ต่อ สาม พาย a กำลังสาม นะคะ หรือมีค่าเท่ากับ สี่ต่อเก้า นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ลูกบอลลูกหนึ่งมีรัศมียาว ยี่สิบหก เซนติเมตร ส่วนผิวโค้งที่เป็นพลาสติกมีสามสีสลับกัน รวมทั้งหมดเก้าแถบดังรูปนะคะ แต่ละแถบมีพื้นที่ผิวเท่ากัน จงหาพื้นที่ผิวของพลาสติกแต่ละแถบนะคะ อ่ะเราก็ใช้ความรู้เรื่องการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมใช่ไหมคะ โดยเราต้องหาพื้นที่ผิวของทรงกลมทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเราก็หารด้วยเก้าถูกต้องไหมคะ เพื่อจะหาว่าแต่ละแถบเนี่ยมีพื้นที่ผิวเท่าไหร่นะคะ อ่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาหาพื้นที่ผิวของลูกบอลกันก่อนนะคะ โดยจากโจทย์เนี่ยเขาให้ลูกบอลมีรัศมียาว ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ และจากสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ สี่ พาย r ยกกำลังสอง เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ผิวของลูกบอลเนี่ยมีค่าประมาณ สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ และคูณด้วย r ยกกำลังสอง คือ ยี่สิบหก ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ผิวของลูกบอลเนี่ยมีค่าประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดห้าหก ตารางเซนติเมตรนะคะ และเนื่องจากส่วนผิวโค้งที่เป็นพลาสติกเนี่ยมีสามสีสลับกันรวมทั้งหมดเก้าแถบนะคะ แล้วก็แต่ละแถบเนี่ยมีพื้นที่ผิวเท่ากันนะคะ ดังนั้นพื้นที่ผิวของแต่ละแถบก็จะมีค่าประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดห้าหก นะคะ หารด้วยเก้านะคะ เราก็ได้พื้นที่ผิวของแต่ละแถบเนี่ยมีค่าประมาณ เก้าร้อยสี่สิบสามจุดสี่ ตารางเซนติเมตร นั่นคือพื้นที่ผิวของพลาสติกแต่ละแถบนะคะ จะมีค่าประมาณ เก้าร้อยสี่สิบสามจุดสี่ ตารางเซนติเมตร นั่นเองค่ะ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกลมนะคะ ในการแก้ปัญหาเนาะ ค่ะครูก็มีแบบฝึกหัดที่น่าสนใจนะคะ มาให้นักเรียนลองฝึกทำพร้อมๆกับคุณครูดูนะคะ โดยโจทย์เนี่ยมีอยู่ว่า ถ้านำลูกตุ้มเหล็กทรงกลมนะคะ ซึ่งมีรัศมี สาม เซนติเมตร จำนวน ห้า ลูก มาหลอมเป็นกรวยตัน ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานของกรวยยาว หก เซนติเมตร และสูง หก เซนติเมตร เราจะได้กรวยเหล็กกี่อันนะคะ ค่ะ วิธีทำนะคะ เนื่องจากลูกตุ้มเหล็กทรงกลมเนี่ยมีรัศมียาว สาม เซนติเมตรนะคะ และจากสูตรการหาปริมาตรของทรงกลมมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมนะคะ เราก็จะได้ปริมาตรของลูกตุ้มเหล็กหนึ่งลูกนะคะ จะเท่ากับ สี่ส่วนสาม พายคูณด้วยสามยกกำลังสาม เรายังไม่แทนค่าพายนะคะ ติดค่าพายไว้ก่อน แต่เราแทนค่าของรัศมีไปแล้วก็คือนั่นก็คือสามนะคะ อ่ะ พอคำนวณเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้เท่ากับ สามสิบหก พายลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นปริมาตรของลูกตุ้มเหล็ก ห้า ลูกนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าคูณสามสิบหก พาย ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พายลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และจากนั้นนะคะ เนื่องจากเราต้องการนำลูกตุ้มเนี่ยมาหลอมเป็นกรวยตันที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานของกรวยยาวหกเซนติเมตรและสูงหกเซนติเมตรนะคะ เราก็จะมาหาปริมาตรของกรวยก่อนโดยจากสูตรปริมาตรของกรวยเนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h นะคะ เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ h แทนความสูงของกรวยนะคะ เราก็จะได้ปริมาตรของกรวยขนาดที่ต้องการหนึ่งกรวยเนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพายคูณ r ยกกำลังสองคือสามยกกำลังสองนะคะ และคูณด้วยความสูงก็คือหกนะคะ เราก็จะได้กรวยหนึ่งอันเนี่ยมีปริมาตรเท่ากับสิบแปดพายลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ และเนื่องจากปริมาตรของลูกตุ้มเหล็กห้าลูกนะคะ หารด้วยปริมาตรของกรวยหนึ่งกรวยเนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบพายส่วนด้วยสิบแปดพายนะคะ อ่า เมื่อเราคำนวณหาแล้วเนี่ยก็จะได้เท่ากับสิบนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ลูกตุ้มเหล็กห้าลูกเนี่ยเมื่อนำมาหลอมเป็นกรวยเนี่ยเราจะได้กรวยสิบอันนั่นเองค่ะ ค่ะสรุปท้ายบทนะคะ จากการศึกษาในหน่วยที่สามเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมเนี่ยเราก็ได้สูตรการหาปริมาตรและสูตรการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดกรวยและทรงกลมไปแล้วใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายบทกันนะคะ ค่ะพีระมิดนะคะพีระมิด ปริมาตรของพีระมิดจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณด้วยพื้นที่ฐานและคูณความสูงนะคะ พื้นที่ผิวของพีระมิดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดบวกด้วยพื้นที่ฐานของพีระมิดนะคะ โดยพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ เราก็หาได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบรูปของฐานคูณด้วยส่วนสูงเอียงนะคะ โดยพื้นที่ผิวข้างสูตรนี้นะคะ จะต้องใช้กับพีระมิดหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเท่านั้นนะคะ ค่ะ ส่วนกรวยนะคะ การหาปริมาตรของกรวยนะคะ ปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h นะคะ เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยนะคะ และ h แทนส่วนสูงของกรวยค่ะ ส่วนพื้นที่ผิวของกรวยนะคะ มีค่าเท่ากับ พาย อาร์ แอล บวกด้วย พาย r ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ L แทนส่วนสูงเอียงของกรวยนะคะ ทรงกลมค่ะ ปริมาตรของทรงกลมนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมนะคะ และพื้นที่ผิวของทรงกลมมีค่าเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมนั่นเองค่ะ ค่ะ จากการศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ย นักเรียนก็ได้ความรู้เรื่องการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของรูปทรงต่างๆไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ แล้วก็ทบทวนความรู้ของนักเรียนไปด้วยเนี่ย คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เรียนทำหนึ่งข้อนะคะ โดยโจทย์มีอยู่ว่า ตะกั่วทรงกลมตันสองลูก ลูกหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็นสองเท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของอีกลูกหนึ่ง จงหาว่า หนึ่ง ปริมาตรของตะกั่วทรงกลมลูกใหญ่เป็นกี่เท่าของปริมาตรของตะกั่วทรงกลมลูกเล็ก และข้อสองนะคะ พื้นที่ผิวของตะกั่วทรงกลมลูกใหญ่เป็นกี่เท่าของพื้นที่ผิวของตะกั่วทรงกลมลูกเล็กลูกเล็กนะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องใช้ความรู้เรื่องการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลมในการแก้ปัญหานะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนจากการที่เราได้ศึกษาการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลม เราก็สามารถนำความรู้นะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนและตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อืม